นี่วันนี้แม่มารับจ็อบอีกแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ นี่เลยค่ะ กลางป่าข้าวโพดนะ นี่ค่ะเราวางมาอีกเมนนึงแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ยังค่ะ เดี๋ยวเราต้องตัดแล้วก็เจาะใส่ไปอีกนะเพื่อนๆ มารับจ็อบนะคะ วันนี้แม่มารับจ็อบ แม่ขายของเสร็จแล้ว แล้วก็แม่ก็มาช่วยพ่อบ้านนะคะ เพื่อนๆมาช่วยกันสองคน เดี๋ยวแม่จะเอานี่ไปต่อข้างบนนะคะ สาย นี่เลยค่ะก๊อกน้ำโดนจะโดนไหมมียี่ห้อเนี้ยน่าจะบวมเป่งนิดนึงนะเพื่อนๆนี่แต่ไม่ให้ดูยี่ห้อนะ เดี๋ยวจะโดนนะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปต่อข้างบนนะเนี่ยพ่อเราต้องอันนี้ไปตัดออกเนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเจาะรู
เจาะรูก่อนใช่ไหมอันนี้ต่อที่หลังใช่ไหมโอเคพ่อบ้านให้เราต่อก่อนนะพ่อหนูได้เอากรรไกรมาไหม
วาง
ไหนอะวันนี้ไงเจ๊ละนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้พ่อบ้านเจาะพ่อเสียบให้หนูด้วยดีมันเจ็บมืออะฮะพ่อเสียบด้วยได้ไหมนี่นะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่เราแผนกตัด แล้วก็เสียบอันนี้พ่อบ้านนะ นี่เลยพักนึงแล้วนะเพื่อนๆได้ไหมนี่เลยค่ะ จะประมาณนี้จากนั้นเราก็จะตัดสายนะเพื่อนๆตัดสายแล้วก็ใส่ไม่เดี๋ยวหนูตัดเองพ่อไปนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดสายแล้วก็เสียบใส่นี่นะนู่นค่ะแม่ให้พ่อบ้านใส่ให้แม่ให้ก่อน เห็นไหมนี่นะนี่พ่อบ้านเจาะค่ะแล้วเขาก็ใส่วาล์วนะเพื่อนๆนี่แหละค่ะดันเราก็ดันวาล์วเข้าไปนะ มันจะเข้ายากมากเลยนะเนี่ยจะเจ็บมือนะเนี่ยแม่เลยให้พ่อบ้านใส่ไว้ให้นะ ก็จะเป็นงานสบายของแม่ก็คือสวม นี่ค่ะสวมแบบนี้ แค่นั้นแหละค่ะเพื่อนๆงานของเรานะคะ นี่เลย แล้วพ่อบ้านก็จะเจาะเจาะเจาะไปถึงสุดนู่นเลยนะ เจาะไปอีกแบบนั้นอีกนะ นี่ค่ะเจาะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะใส่สายแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน อากาศเริ่มร้อนแล้วนะเพื่อนๆ แดดเริ่มมาแล้วค่ะวันนี้ สายแล้วนะคะ 10 โมงกว่าไปแล้ว